จะมีจดทะเบียนมูลนิธิขึ้นมาแล้วมีบุคคลภายนอกมาหาประโยชน์เอาชื่อมูลนิธิไปรับบริจาคโดยที่ไอ้คนที่เอาชื่อไปเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เป็นกรรมการมูลนิธินี่มันทำไม่ได้นะเนี่ย ในคู่มือการดำเนินการมูลนิธิเลยของกระทรวงมหาดไทยเลย นะกล่าวโดยสรุปนะครับนี่ผมอ่านจากคู่มือของการบริหารจัดการมูลนิธินะของกระทรวงมหาดไทย นะครับรวยแล้วอย่างโง่บางคนก็ภาคภูมิใจนะกูบริจาคไป 500,000 300,000 50,000 100,000 ตอนนี้โพสต์กันเลย โพสต์กันเต็มไปหมดนะฮะ นะโพสต์กันทั่วโซเชียลเลยกูไม่น่าเลย ไม่เคยเสียใจอะไรแบบนี้เลยบางคนมาเช้าผมดูก็มีบริจาคไปแสน เสียใจนะครับ รู้สึกจะเป็นนักเล่นหุ้นหรือไงนะครับบริจาคให้ไปมูลนิธิ บางแห่งไปผมไม่รู้มูลนิธิไหน นะครับเขาบอกว่าเขาเสียใจมากเลยทำบุญมาทั้งชีวิตไม่เคยเสียใจขนาดนี้เลย นะครับนะฮะ นะเพราะฉะนั้นก็การจะบริจาคอะไรก็ตรวจสอบให้ดีนะขอดูเอกสารมูลนิธิก่อน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้การมาโพสต์รับบริจาคมันง่ายเอกสารมูลนิธิก็ไม่มี นะครับนะจริงๆมันต้องมีเอกสารมูลนิธินะ เอามาแสดงนะครับว่ามูลนิธินี่เป็นใครใครเป็นเจ้าของกรรมการเป็นใครบ้าง นะครับเอาเงินไปทำอะไรเกี่ยวข้องกับการเมืองไหม ถ้าเกี่ยวข้องกับการเมืองนี่ไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ฝากไว้ว่าเวลาจะบริจาคเกี่ยวข้องการเมืองไม่ได้นะครับในมูลนิธิเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยห้ามเกี่ยวข้องกับการเมืองนะบริจาคเอาไปชุมนุมทางการเมือง บริจาคไปเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองเกี่ยวกับนักการเมืองไม่ได้นะครับเขียนไว้ชัดนะ ถ้าใครดูใน ข้อบังคับอะไรของมูลนิธิเนี่ยเขาห้าม นะครับห้ามเกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับนะฮะคนดังโทรมาหาผมตั้งแต่เช้าแล้วเพราะฉะนั้น นะครับนะต้องระมัดระวังนะครับในคนดังโทรนะฮะเนี่ยผมกำลังไลฟ์สดรับไม่ได้นะต้องขออภัยท่านคนดังๆทั้งหลายที่โทรหาผมนะฮะก็ส่งข้อมูลมาให้ผมเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องฉลาดอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปอะไรต่างแล้วก็นะก็ฝากทางกระทรวงมหาดไทย นะครับที่มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องมูลนิธินะเดี๋ยวดูนะ การจดทะเบียนมูลนิธิ นะครับนะเดี๋ยวนี้มันจดทะเบียนง่ายเหลือเกิน นะครับนะฮะ นะครับการดำเนินการมูลนิธิสมาคมอะไรต่างๆเนี่ยนะ เนี่ยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเข้มงวดหน่อยใครจะมาเปิดรับบริจาคก็ต้องแสดงนะครับเนี่ยนะครับว่ามูลนิธิจดขึ้นอย่างไรอะไรต่างๆ นะครับเพราะมูลนิธินี่ก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา110มูลนิธิได้แก่ทรัพย์สินที่จัดสรรไว้โดยเฉพาะเพื่อวัตถุประสงค์เพื่อการกุศล นะครับไม่ใช่เพื่อนักการเมือง นะครับการศาสนาศิลปะวิทยาศาสตร์วรรณคดีอะไรต่างๆโดยไม่ได้มุ่งหาผลประโยชน์มาแบ่งกันนะครับนี่คือความหมายของมูลนิธินะครับเนี่ยนะในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา110นะครับฝากไว้การจัดการทรัพย์สินของมูลนิธิต้องไม่ใช่เป็นการหาผลประโยชน์เพื่อบุคคลใดนอกจากเพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ที่จดทะเบียนไว้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากกรมการปกครองนะครับฝากกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ซึ่งดูแลเกี่ยวกับเรื่องการจดทะเบียนมูลนิธิเนี่ยไปดูซิว่ามูลนิธิต่างๆเนี่ยที่มีเงินเข้ามาเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ย นะครับ ทำไปเพื่อผลประโยชน์ของคนที่ไม่ได้เป็นกรรมการมูลนิธิไหม นะครับนะครับถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องยุบทิ้งนะ เนี่ยการจัดการทรัพย์สินของมูลนิธิต้องไม่ใช่เป็นการหาผลประโยชน์เพื่อบุคคลใดนอกจากที่ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ นะครับเพราะฉะนั้นบุคคลภายนอกที่มาครอบงำมูลนิธิเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมูลนิธิเลยไม่ใช่กรรมการไม่ใช่อะไรต่างๆเลยเนี่ย <coughs> แต่เอามูลนิธิเนี่ยมาหาผลประโยชน์เพื่อตัวเองเช่นสร้างชื่อเสียงอะไรหรือประโยชน์ทางการเมืองเนี่ยมันทำไม่ได้มันผิดกฎหมาย นะครับเนี่ยผมเปิดเลยนะฮะเนี่ยเปิดนะฮะเขาเรียกอะไรคู่มือการดำเนินการมูลนิธิและสมาคมเขาเขียนไม่ชัดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มูลนิธิใดนะครับ ปรากฏว่ากรรมการมูลนิธิไม่ได้เกี่ยวข้องเลยแต่มีบุคคลภายนอก นะครับเอามูลนิธิหรือเอาเงินที่ได้จากการรับบริจาคไปหาประโยชน์เนี่ย นะครับเนี่ยเขาห้ามเลยนะ ฮะเขาเขียนรายการจัดการมูลนิธิต้องไม่ใช่เป็นการหาผลประโยชน์เพื่อบุคคลใด นะครับนอกจากตามวัตถุประสงค์ไม่ใช่มีจดทะเบียนมูลนิธิขึ้นมาแล้วมีบุคคลภายนอกมาหาประโยชน์เอาชื่อมูลนิธิไปรับบริจาคโดยที่ไอ้คนที่เอาชื่อไปเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เป็นกรรมการมูลนิธินี่มันทำไม่ได้นะเนี่ยในคู่มือการดำเนินการมูลนิธิเลยของกระทรวงมหาดไทยเลย นะกล่าวโดยสรุปนะครับนี่ผมอ่านจากคู่มือของการบริหารจัดการมูลนิธินะของกระทรวงมหาดไทย ความหมายของมูลนิธิตามข้อกฎหมายข้างต้นให้ความสำคัญอยู่ที่ทรัพย์สินเป็นการเอาเงินสดและอสังหาริมทรัพย์ นะครับมารวมกันเข้าเป็นทรัพย์สินเพื่อทำกิจกรรมให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ทำกิจกรรมให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ดังนะครับมูลนิธิไม่ได้มีหน้าที่ในการรับบริจาค นะครับมูลนิธิต่างๆเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการรับบริจาคนะเขาตั้งมาเพื่อประโยชน์สาธารณะเพราะฉะนั้นถ้าจะมีการ บริจาคอะไรต่างๆเนี่ยนะคณะกรรมการก็ต้องประชุมกันนะครับว่าจะไปบริจาครับบริจาคเอาเงินมาทำอะไร นะครับเนี่ยนะฮะ มารวมเนี่ยเขาบอกว่า ความหมายของมูลนิธิคือมารวมกันเข้าเป็นอะไรนะ ให้ความสำคัญที่ทรัพย์สินคือเอาเงินสดและอสังหาริมทรัพย์มารวมกันเข้าเป็นทรัพย์สินเพื่อทำกิจกรรมให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ดังจะเห็นได้จากหลักเกณฑ์ของการจัดตั้งมูลนิธิซึ่งทางราชการได้กำหนดหลักเกณฑ์และจำนวนทุนทรัพย์เริ่มแรกที่นำมาจดทะเบียนไว้ดังนี้ นะครับนะฮะในการจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิจะต้องมีกองทุนเป็นเงินสดไม่น้อยกว่า 500,000 บาทนะครับ500,000 บาทก็ต้องหาเงินมาประเดิมก่อน 500,000 บาท ถ้าเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นต้องมีเงินสด ไม่น้อยกว่า 250,000 คือสรุปง่ายๆต้องมี 250,000 และต้องมีทรัพย์สินอย่างอื่นรวมแล้วไม่น้อยกว่า 500,000 เมื่อรวมกับทรัพย์สินอื่นแล้วต้องมีมูลค่าไม่น้อยกว่า 500,000 ก็คือเริ่มต้นต้องหา 500,000 มาก่อน นะครับอันนี้อ่านจากนะคู่มือของการจดทะเบียนมูลนิธิเลย ถ้ามูลนิธิที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการสังคมสงเคราะห์ส่งเสริมการศึกษากีฬาศาสนาสาธารณภัย และเพื่อการบำบัดรักษาค้นคว้าป้องกันผู้ป่วยจากยาเสพติดเอดส์หรือมูลนิธิที่ก่อตั้งโดยหน่วยงานของรัฐได้รับการผ่อนผันให้มีทรัพย์สินเป็นกองทุนไม่ต่ำกว่า 200,000 ถ้าเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นจะต้องมีเงินสดไม่น้อยกว่า 100,000 แต่เมื่อรวมกันกับทรัพย์สินอื่นแล้วต้องมีมูลค่าไม่น้อยกว่า 200,000 ก็คือสรุปง่ายๆ ถ้าเป็นหน่วยงานของรัฐจะตั้งมูลนิธิเนี่ย 200,000 ถ้าบุคคลทั่วไปก็ 500,000 นะ แล้วก็มูลนิธิก็ต้องมีข้อบังคับและมีคณะกรรมการนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 111 คณะกรรมการต้องมี3คนเป็นผู้ดำเนินการของมูลนิธิตามกฎหมายและข้อบังคับของมูลนิธิ ก็หมายความว่าเราตั้งมูลนิธิขึ้นมารับบริจาคหรืออะไรเนี่ยนะเราต้องมีกรรมการไม่น้อยกว่า3คน และการดำเนินการเนี่ย นะต้องดำเนินการโดยคณะกรรมการไม่ใช่ดำเนินการโดยบุคคลภายนอกหรืออินฟลูเอนเซอร์นะฮะ และนะครับ เข้าใจนะ การก่อตั้งมูลนิธิต้องมีบุคคลคณะบุคคลมาร่วมกันปรึกษาหารือเพื่อดำเนินการในเรื่องดังต่อไปนี้1ทรัพย์สินข้อบังคับกำหนดที่ตั้ง แต่งตั้งและตำแหน่งกรรมการมูลนิธิ นะครับก็มีทั้งประธานกรรมการรองประธานกรรมการเหรัญญิกเลขานุการนะครับนะอันนี้ก็ อันนี้เป็นสิ่งที่ข้อกฎหมายเขาบังคับไว้ นะครับเนี่ยครับทรัพย์สินหนี้สินอะไรต่างๆต้องชัดนะฮะ นะครับทรัพย์สินมีมูลค่านะครับคำมั่นสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินแก่มูลนิธิเจ้าของทรัพย์สินที่มีผลตามกฎหมาย นะข้อบังคับแผนผัง นะครับอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ นะฮะนะฮะ นะครับ แล้วก็ต้องทำพินัยกรรมไว้ด้วยนะครับนะครับในถ้าในกรุงเทพมหานครปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นนายทะเบียนมูลนิธิ นะครับถ้าในกรุงเทพนะเพราะนั้นก็ปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ต้องออกมาชี้แจงนะครับว่าตอนนี้มีมูลนิธิดังรับบริจาคเงินไปหลักร้อยล้าน นะครับดังมากเลยนะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นนายทะเบียนนะการจดทะเบียนจัดตั้งเพราะนั้นปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ต้องออกมาพูดนะครับว่าตอนนี้มันเป็นข่าวดังแล้ว นะครับว่ามูลนิธิเนี้ย นะขับเคลื่อนโดยคณะกรรมการมูลนิธิหรือขับเคลื่อนโดยอินฟลูเอนเซอร์ ซึ่งไม่ได้อยู่ในมูลนิธิเลยเนี่ย นะเราจะปล่อยให้มีการครอบงำมูลนิธิได้หรือไม่ นะครับหลายๆคนก็ถามพี่เดมานะครับคนดังๆเยอะแยะนักข่าวก็ถามมาว่า ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยไปอยู่ไหนครับตามหาคนหายนะอธิบายที่ว่ามูลนิธิที่เป็นข่าวเนี้ย นะขับเคลื่อนโดยบุคคลนอกมูลนิธิ นะครับนะเป็นการครอบงำมูลนิธิหรือไม่นะครับเมื่อเป็นการถ้าสมมติว่าเป็นการครอบงำก็ต้องสั่งปิดหรือเปล่า เพราะว่านะครับมันขัดต่อกฎหมายแพ่งนะเพราะว่าการจัดการดำเนินการมูลนิธิต้องดำเนินการโดยคณะกรรมการไม่ใช่ดำเนินการโดยบุคคลภายนอกเอาชื่อมูลนิธิมาโพสต์ นะครับทางโซเชียลแล้วก็รับบริจาคแปะลิงก์เนี่ยมันจะทำได้ไหม ปลัดตามหาคนหายครับปลัดกระทรวงมหาดไทยครับเป็นนายทะเบียน นะครับเข้าใจนะ แล้วก็การขอตั้งมูลนิธิมันต้องมีหลักฐานอยู่นะฮะนะครับนะครับต้องตรวจสอบนะครับเป็นไปตามหลักเกณฑ์ไหมความประพฤติดีไหม นะครับแต่ละคนที่เป็นคณะกรรมการมูลนิธิไปตรวจสอบประวัติสิ นะครับ นะครับเข้าใจนะครับ นะครับอันนี้ก็ในกรุงเทพมหานครนี่ต้องไปยื่นที่ไหนครับ นะเวลาเราจะจดมูลนิธิต้องไปยื่นต่อนายทะเบียน มูลนิธิแห่งท้องที่ที่สำนักงานมูลนิธิจัดตั้งในเขตกรุงเทพมหานครให้ยื่นที่สำนักงานเขต นะครับนะครับเข้าใจนะครับต้องไปดูกันนะครับว่าอะไรยังไงต่างจังหวัด ไปยื่นที่ไหนครับไปยื่นที่อำเภอ นะครับเพราะฉะนั้นไปตรวจสอบดูเลย นะมูลนิธิเนี่ยนะกฎหมายแพ่งเขียนไว้ชัดต้องบริหารจัดการโดยคณะกรรมการมูลนิธิ นะ